สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานก่อสร้างโรงงานแห่งที่สามของบริษัทกอเงินออร์แกนิคฟาร์มนะครับ อันนี้ก่อสร้างได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาดูสถานที่นะครับ ตอนนี้พื้นที่เราอยู่ประมาณ เนื้อที่นะครับประมาณ เก้า ไร่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินชมนะครับ ส่วนส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นโซนของออฟฟิศนะครับ แล้วโซนโน้นก็จะเป็นส่วนของไลน์ผลิตนะครับ ก็ห้องก็จะประมาณ สิบแปด ห้องนะครับ บริษัทกอเงิน แปรรูปเกี่ยวกับ ชา ชาสมุนไพรต่างๆ เรารับทำ OEM ด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนของผักผง แล้วก็สมุนไพร แล้วก็เครื่องเทศนะครับ เราก็จะรับสินค้าจากเกษตรกร ที่จังหวัดเรา แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาแปรรูปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยส่งเสริม สิน สินค้าเกษตร แล้วก็เกษตรกรบ้านเราให้มีรายได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีส่วนโครงหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะมีส่วน แล้วก็จะมีหลังคา อีกประมาณทักสองวัน ก็สามารถที่จะ ติดตั้ง ตัวหลังคานะครับ แล้วผมจะคอยอัปเดต อยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ